คำเตือน คลิปวิดีโอที่ได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ กูเตือนมึงแล้วนะ ไป
ราดน้ำกันไปแล้วครับทุกคนครับมาก่อนอื่นก็อยู่ในช่องของ CHIP SMiiST นะครับผมแล้วก็อย่าลืมว่าฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยครับเพื่อนครับนะก่อนหน้านี้ลงคลิปกิจกรรมไปแล้วครับในช่อง วี สาม นะเพื่อนนะใครที่สนใจร่วมกิจกรรมสนุกๆกับช่องของผมนะครับก็ไปรับชมรับฟังกติกากันได้นะครับผมตอนนี้มาลุ้นในแปดก่อนดีกว่านะครับลูก A ดอกนี้ยังไงต่อครับเป็น Q ไปแน่นอนแล้วครับได้ Q ได้สิบครับผมโอ้ลายมาดีได้เจต่อเนื่องไปครับผม อายา มาอย่างนี้คอมโบอย่างนี้จัดเลยแล้วกันครับทีนี้รอดไม่รอดก็อยู่ที่หมุนดำนี่แหละทุกคนนะ นะแต่หมุนตกดำแล้วก็อืมร้องไห้ ดิจิตอลดิจิตอล โอเครอดอยู่ หมุนแบบดิจิตอลดิจิตอล จุ๊บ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 ทำสามเหลี่ยมนะ อายา หมุนแบบดิจิตอลดิจิตอล มาเพี้ยนเพี้ยน ลอดลอดไปเออดิจิตอลดิจิตอลจุ๊บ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 อ่า คือหาทำทุกวิถีทางครับนะ พี จี เดี๋ยวนี้นะอย่าเรียกว่าเล่นให้แตกเลยครับเรียกว่าเล่นเพื่อสุขภาพครับทุกคนครับ โอ้โหมันชี้ขึ้นข้างบนว่ะจัดข้างบนดีกว่า ฟับฟับฟับผลเว้ย ข้างล่างต่อฮะข้างบนไม่ต่อนะ ตัวหมุนเยอะๆไม่จำเป็นนะครับต้องการตัวคูณเยอะไว้ก่อนนะครับแต่คงไม่ต้องถึงยี่สิบครับเพราะยี่สิบมันไม่จ่าย เป็นเบรกโอเครู้เรื่องไปเลยแล้วกันสิบสี่ สิบแปดครับรอบนี้ นะครับ ไม่รู้จะหมุนได้จะกี่รอบครับเพื่อนครับ โอ้โหดอกแรกไม่จ่าย ดอกสองได้ลูกเจ ดอกสามไม่มีอ่าเล่นเพื่อสุขภาพแล้วงานนี้สุขภาพ <laughs> นี่ปลอบใจตัวเองล้วนๆนะครับ พี จี เป็นบ้าบอคอระคังอะไรก็ไม่รู้นะ วันนี้นะวันนี้วันหยุดหรือไงว่าคนเล่นเยอะมากนะครับปั่นป่วนไปหมด แจ้งลักกงลักกี้เข้าไปก็ไม่ได้เรื่องนะครับพอแจ้งปุ๊บคนไปลุมเล่นโอ้โหทีนี้แหละมึงเอ้ยโอ้โหไอ้ดอกนี้ได้ปลาทัด ปลาอะไรเสียงดังปลาทัด ห้าหนึ่งแปด <coughs> ได้เรื่องได้ราว นะ รู้เรื่องขนมเบื้องไปเลยทีเดียวเชียว โอ้โหต่อเนื่องไปดิเพื่อน ฮยาเบาจุงอย่าบอกว่าเปิดนี้เจ๊งกระบงเจ๊งกระบง ดอ เจไปฮะสิบแถวแรกไม่มานะ ลายใหญ่ๆหน่อยดิเพื่อนเออ เจ เค ประทัดทงสิบไปสิบฉาบไปสวยงามดอกนี้คิวเต็มแผงครับทุกคนครับดูภาพนี้ไว้ผ่ามก็ไป สิบไอคิวเต็มแผงนะครับได้เจต่อเนื่องไปอย่างนี้ได้ฉาบต่ออีกชุดครับไฮยาโอ้ยลุ้นได้ลุ้นอีกตัวด้วยครับได้ลุ้น scatter อีกตัวมัวแต่มองฉาบแม่ยา ไม่ได้มอง scatter ครับตอนนี้ลงมาก่อนเพื่อนลงมาลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนครับเรียบร้อยเข้าฟรีในฟรีครับผมเหลืออีกสอง ฟรีสปิน แล้วแท้ๆนะครับแตกมาชุดใหญ่ไฟกับปิ๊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 บไปแล้วนะฮะ <coughs> เรียกว่า bet สิบสองทำงานอย่างเงี้ยได้มาสี่ตัวที่แปด ฟรีสปิน ครับเพิ่มเป็นสิบรอบเหมือนเดิมจากสถิติแล้วการได้ฟรีในฟรีแบบนี้นะฮะ เอ่อ เพลาเหลาครับ <laughs> เพลามันเสียครับผังเข้าไปลูกเค นะฮะเออ เพลามันเสียครับได้ฟรีมาก็คือฟรีจริงๆครับไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้โห ชุดใหญ่มาดิชุดใหญ่มาดิโอ้โหไม่มีประทัดแถวสองชุดใหญ่มาดิเพื่อนเอ้ยจิ้มหน้าจอแล้วไม่ได้ผลหรอวะ จิ้มหน้าจอแล้วไม่ได้ผลหรอวะมึงอย่าไหลทิ้งเพื่อนไม่เอาไม่เอ้ยเอ้ย ต้องจิ้มหน้าจออีกดอกไหมเนี่ย อายา โอเคเป็นเค เคไปครับชุดนี้สวยได้คิวอีกชุดหนึ่งไหมคิวมาไหมเพื่อนไม่มาแต่ได้อย่างอื่นแทนนะครับเออรอบนี้ได้คิวครับได้คิวครับผางเข้าไป เจโดโอริโอ เจโดโอริโอห้าบาทอืม หมื่นไปแล้วทุกคน ไหลยังไหลอยู่ไหม ยังไหลอยู่ไหมลูกเอมาแถวสองเพื่อนฮายาไม่มานะ ไม่มานะ เอาดี bet สิบสองทำงานอีกแล้วครับทุกคนครับนะครับ ได้เรื่องได้ราวนะฮะได้เรื่องได้ราวนะฮะเออ อย่างนี้อย่างนี้ยังไงกันเพื่อนครับอย่างนี้ต้องแคปส่งการบ้านครับเออ เอาดี อาแปะอาแปะแปะ caishen wins ได้เรื่องได้เรื่องครับอย่างนี้ได้เรื่อง ก็ไหนๆก็ไหนๆครับเปิดแรกมาดีอย่างนี้เดี๋ยวขอไปต่ออีกสักเปิดสองเปิดแล้วกันนะเผื่อมีโอกงโอกาสบ้างดูหน้าลายที่มันค้างไว้อยู่เพื่อนครับ bet สิบสองไป แปดพันเจ็ดร้อย ครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าแบบนี้เรียกแตกนะครับอ่า เรียกแตกครับผมถ้า bet สิบสองได้ หลักร้อยนะแบบนั้นเรียกว่าไม่แตกครับนี่แคปลงแบบ real time ครับนะ ไม่ต้องมาแจ้ง lucky time ไม่ใช่ไม่ต้องมาแจ้งไม่ต้องมาอัดหัวคลิปให้เสียเวลาด้วยครับนะ นะ จ๊ะนี่อัปเดตแบบ real time กันไปในกลุ่มครับเพื่อนๆสมาชิกรับทราบกันดีครับ เพราะฉะนั้นก็ได้แล้วชุดหนึ่งไปต่อดีฝ่า เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็ ฝากเพื่อนกดไลค์กด sub ไว้ด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็ใครที่อยากร่วมกิจกรรมครับคลิปลงไปในช่อง วี สาม นะครับเป็นคลิปของเกมแมวครับเล่นไว้ นานหน่อย แล้วกติกาก็อยู่ในคลิปครับกติกาเป็นยังไงก็ไปรับฟังดูในคลิปแล้วกันอยู่ท่อนไหนไม่บอกหรอกต้องไปดูนะจ๊ะอืม โอเคคุยกับสมาชิกเสร็จสับปรับเปรับแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเบรกไปในตัวด้วยนะครับเพื่อนนะ เออเบรกไปในตัวด้วยแล้วก็ใครที่ถาม <laughs> มีคนทักเข้ามาหลังไมค์ถามเฮียช่องเฮียช่องหลักหายไปไหนแล้วครับเฮียก็ไม่รู้ครับผมไม่รู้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  บินแล้วครับทุกคนครับมันบินไปแล้วครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ทุกคนต้องขอแรงทุกคนนะช่วยเข้ามากดซับ ช่องใหม่ให้ด้วยนะครับทั้ง วี สอง วี สาม นะกดซับกดไลค์กันไว้ครับทุกคนครับเป็นกำลังใจครับคลิปดีๆหายไปหมดแล้วครับอืมเซ็งเป็ดเซ็งไก่ คุยกันนานแล้วนะกับสมาชิกไปต่อดีไหมเนี่ยเริ่มลังเลครับได้มากลัวกลัวว่าเปิดต่อไปไหมถ้าไปแล้วไปแล้วไปไม่รอดนี่ทำไงดี ทำไงดี มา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  สมาชิกชวนคุยนะครับ ก็ขออภัยที่เบรกนานไปหน่อยครับทุกคนครับเพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Lucky Time ก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดกันนะฮะ พอดีต้อง เล่นไปด้วยคุยไปด้วยครับอยู่ในช่วงเล่นไปคุยไปครับเอ้ยจิตแผง ฮยา ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะฮะ มารอบนี้หมุนสัก บนหมุนบนสักสิบก็พอแล้วก็ล่างก็ดันดันไป โอเคบนสิบละดิจิตอลเหมือนเดิมครับดิจิตอลอ่า โอเคยังพอหมุนได้ครับ ดิจิตอลดิจิตอล โอเคมันชี้ขึ้นข้างบนว่ะทุกคนเรากะว่าจะหมุนข้างบนแค่สิบนะฮะเออมามันชี้ขึ้นให้ก็จัดไปครับจัดไป ยังถือว่าหมุนได้ดี หมุนได้ดี เบรกเพื่อนเบรกโอเคสิบสี่ ไปเพื่อน หมุนได้ดี เยี่ยดีผม ฮายา จะเอาสิบแปดเหมือนเดิมมาดิ ตกดำซะงั้นไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็น กำไรจากเปิดแรกอ้าวแปะนอนมาซะงั้นนะฮะ แล้วข้างในมึงไม่นอนมาให้กูละเพื่อนอืม เปิดเมื่อกี้เรียกว่าเปิดเพื่อสุขภาพครับทุกคนครับ <laughs> ไอ้เวน ดำซะงั้น เปิดหมุนแบบดิจิตอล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 ไอ้หยาหมุนนานแบบนี้กูว่าแล้วครับ ยี่ เปิดที่ bet ยี่สิบด้วยนะ เออแล้วหน้าลายสวยดีมังกรมาเต็มเปรี้ยเต็มเปรี้ยไอ้ยา มังกรมาเต็มเปรี้ยจัดไปเปิด bet ยี่สิบ ทำผลงานหน่อยฮะ แตกแต่ bet สิบสองไอ้บ้าเอ้ย bet ยี่สิบไม่แตกนะ โอ้หมุนเฮียอีกแล้วหมุนเฮียอีกแล้วเสียวแวบเสียวแวบเสียววับ เสียวแวบเสียววับ ก็จะหมุนประมาณเดิมครับหมุนล่างประมาณให้ไปให้ถึงสิบแปดนะยกเว้นถ้ามันตกดำอีก เปิดหน้าผมจะลดลงมาเหลือสิบคูณ สิบสี่ก็พอ ไม่ต้องฝืน ใจตัวเอง โอ้มันชี้ขึ้นข้างบนเลยทุกคน แต่เราไม่ไปนะเราแวง เราระแวง อายาอีกปริดเดียวอีกปริดเดียวเพื่อนโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอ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  มาครับที่ bet ยี่สิบครับทดลองกันไปได้หมื่นแล้วไม่เลิกนะครับสมน้ำหน้าตัวเองครับ ได้หมื่นแล้วไม่เลิกนะครับ เอามาตกดำเล่นแต่สองสามครั้งนะครับ ไอ้ยา ซื่อบื้อกระบือแท้ ไอ้ยา อะไรมาดิขอแบบฟรีในฟรีเหมือนเปิดแรก เอาให้ ชัดเจน โอเคหกหนึ่งสองครับ เปิดนี้ขอแค่ไม่ขาดทุนก็พอนะแล้วก็คิดว่าจะเลิกแล้วแหละ เพราะว่าควรจะเลิกตั้งแต่เปิดแรกแล้วนะครับแต่ทะลึ่งตึงโป๊ะนะครับดันมาเล่นต่อเอ้ยดอกนี้มีกำไรครับฉาบผังเข้าไป ไอ้ยาโอเอไม่มีแถวสาม เฮ้ยเฮ้ย อย่าลืมนะฮะคลิปกิจกรรม เพิ่งลงไปในช่อง วี สาม ก็ไปตามกันซะ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้เลิกนะครับเพราะว่าต้องไปเตรียมตัวแจ้งในรอบบ่ายให้เพื่อนๆอีก เฮ้ย มาดิเพื่อน ผังเข้าไป อายุยฉาบไม่มีนะแถวแรกนะเพื่อนๆนะเพื่อนเพื่อน โอ้ โอ้โน โอ้โนไหลแล้วไหลแล้วโอ้โน เฮ้ยหมดแล้วฮะ จบดีฝ่านะเพราะว่า พอละ <laughs> ได้หมื่นไม่เลิกจะพูดอะไรวะเมื่อกี้ ได้หมื่นไม่เลิกนะครับดันทะลึ่งตึงโป๊ะมาเล่นต่อนะครับตกดำไปสองสามรอบ มาได้ bet นี้ยี่สิบก็ไม่ไม่ค่อยแตกไม่เรียกว่าไม่แตกเลยจะดีกว่านะครับ bet ยี่สิบ bet สิบสองยังมีกำไรซะมากกว่าครับแล้วก็ ที่สำคัญก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆนะขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้แล้วกันนะเพื่อนๆรับชมไปเพื่อความบันเทิงแล้วกันไม่ได้เล่นตามเหมือนเดิมเก็บส่งการบ้านไปเรื่อย นะครับโอเคอัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยไม่เสียเวลาดีกว่านะเพราะฉะนั้นเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามไว้เลยครับฝากเพื่อนทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจครับช่องผมด้วยครับผมครับ ลาไปก่อนครับ สวีดัสสวัสดีครับอืมบักแปะบักบอบบักซี่แม่มึง